สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางสมาชิกหน้าช่องและในครอบครัวไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวทางที่ให้ไว้ทางหน้าช่องเนี่ยให้ไปทางด้านของแชมร็อกโรเวอร์นะครับก็เปิดบ้านเอาชนะคู่แข่งไปที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็เข้าวินกันไป ส่วนสมาชิกในครอบครัวในฟุตบอลทวีนะครับก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่องครับเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ติดกันเข้าไปแล้ว เรียกว่าเดือนนี้นี่มาดีเอามากๆเลยนะครับ ส่วนท่านใดเนี่ยอยากได้แนวทางฟุตบอลทวีนะครับก็ทางเข้าครอบครัวอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับส่วนวันนี้เองก็มีโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจอยู่หนึ่งคู่นะครับก็จะเป็นฟุตบอลรายการฟินแลนด์พรีเมียร์คู่ระหว่างคูพีเอสจากฝูงนะครับจะเปิดบ้านพบกับมารีฮามทีมอันดับสิบเอ็ดของตารางนะครับคู่นี้นะครับต้องบอกเลยว่ายังไม่เริ่มเกมเนี่ยก็พอจะคาดเดาล่วงหน้าได้เลยครับว่าเจ้าบ้านอย่างคูพีเอสเนี่ย รอเข้าวินแบบสบายๆครับเนื่องจากผลงานในชั่วโมงนี้กำลังสวยหรูดูด้วยการคว้าชัยมาถึงห้านัดซ้อนนะครับจึงไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาจะมีดีกรีเป็นถึงจ่าฝูงลีกของ มีดีกรีเป็นจ่าฝูงลีกนั่นเองครับแถมแมตช์นี้นะครับมีแววว่าจะถล่มคู่แข่งเยอะซะด้วยนะครับเนื่องจากคู่แข่งที่ต้องเจอในวันนี้คือมารีฮามทีมที่มีดีกรีเป็นรองบ๊วยนะครับที่ผลงานดูไม่ค่อยดีเป็นทุนเดิมด้วยการแพ้ในลีกมาสามนัดรวดด้วย และการออกไปเยือนจ่าฝูงลีกในคราวนี้ต้องบอกว่าโอกาสแพ้แบบเละเทะนี่มีสูงลิบลิ่วเลยนะครับกับเรทราคาวันนี้ที่เปิดออกมาให้เจ้าบ้านเนี่ยอย่าง เจ้าบ้านเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า แบบนี้นะครับยังไงเนี่ยก็ต้องขอเลิกเชียร์เจ้าที่เจ้าบ้านอยู่แล้วนะครับส่วนสมาชิกคิดเห็นกันอย่างไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับสวัสดีครับ